สวัสดีครับตอนนี้น้องภูมิอยู่ที่ไดโนเสาร์เขาค้อรอบที่8หรือเปล่าไม่ได้มานานนะเหมือนเขาทำใหม่นะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าน้องภูมิไปเดี๋ยวน้องภูมิจะต้องไปทำการซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อเข้าไปดูด้านในนะข้างนอกมันแค่ตัวอย่างหรือว่าน้ำจิ้มนั่นเองนะฮะวันนี้น้องภูมิมาอัปเดตให้เลยนะครับปี 2022 ก็เด็ก50 บาทผู้ใหญ่100นี่ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับ ไปเลยครับว่าจะมีอะไรในแดนไดโนเสาร์บ้างนะครับเฮ้ยตรงนี้มันมนุษย์หินนี่วะอ๋อมันเป็นตัวหนังสืออ่านว่าเขาค้อครับ เอาละฮะน้องภูมิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เจอตัวอะไร ยึกยักเชียว
น่ากลัวนะ
ไปแล้วเข้าไปพิสูจน์กันครับผมไป
โอ้
นี่นะแรปเตอร์ มันเป็นทางใหม่นะ
กลัวคอยาวอ่ะ
โอ้โห ตัวคอยาวมันใจดีไม่ใช่เหรอ
มันจะร้องเสียงดัง
นี่นะเรามาเจอตัวแรกนะครับคอยาวเลยเอาน้องภูมิวิ่งหนีไปนู่นแล้ว ปีดไปนู่นแล้ว เอาแล้วตัวข้างหลังนั่นไม่กลัวเหรอ ตัวมีปีกอะ
มันตัวปลอม
มันหวงไข่อ๋อน้องภูมิว่าตัวนี้ตัวปลอมมันขยับไม่ได้นะ
รู้ มันมาเขากว่านั้นไหนวะ
ฮะ เขาวงกตอันใหม่นะครับตอนนี้นะครับงงไปหมดแล้วนะเราไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยนะ
ว้าย
อะไรอะครับ
อันนี้
อุ้ยทางนี้ก็มีไดโนเสาร์นะครับโอ้โห อุ้ยกลัวนะกลัวนะครับ โอ้ อะไรกันเนี่ย อุ้ยนี่มันเหมือนต่างประเทศมันอะไรเนี่ยโอ้ ไปทางไหนครับ
น่ากลัวใช่ไหม
เอ้า ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
อย่ากัดเรานะ
อย่ากัดเรานะน้องภูมิอย่ากัดเรานะเฮ้ยมันมีตัวเลขภาษาอะไรเนี่ยมันเป็นภาษาโรมันภาษาอียิปต์เนี่ยเราอาจจะเข้ามาทางนี้แล้วเราอาจจะออกไปไม่ได้เลยนะครับ เอาแล้วสิ เสียงไดโนเสาร์ร้องกันเต็มเลยนะครับ
เราต้องออกไปจากตรงนี้เพราะมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไปดิ
ถ้าเราออกไปก็เป็นไดโนเสาร์ตัวยักษ์อะดิ
เอาโอ้โหไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะครับตอนนี้ออกไปก็เจอไดโนเสาร์ตัวยักษ์ข้างในก็เจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ
ตัวนี้ใจดี
ตัวนี้ใจดีเหรอ
ตัวนี้ไม่ใจดี เราต้องรีบผ่านสามตัวนี้ไปให้ได้เนี่ย
เอาเราต้องวิ่งผ่า3ตัวนี้ไปให้ได้ไปครับ ไป
ไปไปดิไปไป
เอาเร็ว ไป เอาเจอตัวนี้อีกอุ้ยทำไมมันมีแต่ไดโนเสาร์เต็มเลย
ให้ดูวิสัทให้ดู
นี่มันเป็นป่าอะไรเนี่ยมีกวางด้วยเฮ้ยอย่างนี้แล้วกวางจะไม่โดนไดโนเสาร์กินเหรอเนี่ย
ก็มันมีไดโนเสาร์เดลมันเฝ้าอยู่เนี่ย
เอ้าตัวนั้นขยับอ่ะ
โอ๊ยอันนี้ตัวของภูมันใจด
ตัวีนี้ชื่ออะไรครับ
ไซเบอร์ท็อป
ไทรเซราทอปส์นะครับ เฮ้ย ตัวนี้ไดโนเสาร์กกไข่นะ โอ้โหนี่มันอมยิ้มยักษ์อะอมยิ้มของไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ตัวนั้นน่ากลัวมาก วิ่งสิครับรออะไร หนีไดโนเสาร์นะครับเอ้าระวังเฮ้ยนั่นนกดึกดำบรรพ์หรือเปล่า เฮ้ยนั่นเป็นนกพันธุ์ไดโนเสาร์นี่ไงน้องภูมิตอนนี้มันคือตัวจริงมันไม่ใช่หุ่นนะระวังให้ดีนะถอยหลังมา โอ้ my god ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยอะ
ขวัญรู้ ตัวใหม่
โห นั่นมันลูกไดโนเสาร์นี่ ระวังนะน้องภูมิเดินไปเดินมาเนี่ยอาจจะเจออะไรก็ได้ นี่ไดโนเสาร์เต่านะครับ เอ้า โหยตัวนี้คอมันเท่มากเลยนะคอมันเหมือนพัดนะ
หนูข้างหลังมีตัวใหญ่แล้วหาทีเล็กไปให้ได้
เอ้า ถ้าเราล่อตัวนี้ได้เราจะไปถึงน้ำตกนู้นนะ แล้วเราก็ได้ไปเข้าเขาวงกต
แล้วก็มันต้องผ่าตัวใหญ่ไปอีกตัวน่ะ
แล้วเอาไงดี
ก็เราก็วนไปทางนู้นก็เขาเข้าเขากดอ่ะแล้วก็ได้
นั้นกลับไป
โอ้
ตอนนี้น้องภูมินะครับวน เหมือนหลงทางอ่ะกลับเข้ามาทางเดิมนะครับเนี่ย ตัดสินใจเข้าเขาวงกตนะครับ เผื่อจะเจอทางออกนะครับตอนนี้เราหลงทางอยู่ในเมืองไดโนเสาร์นะครับถ้าเราเข้าไปในเขาวงกตแล้วเราอาจจะออกไม่ได้นะครับ เฮ้ย ข้างในมันดูลึกลับมากเลยอะ ไป โอ้โห นี่เข้ามาแล้วมีพ่อมีภูมิมีหลายคนเลย เอาไปได้ไหม โอ้ยเราต้องหาทางนะฮะ ตอนนี้มัน เหมือนงงมากเลยนะครับ เอ๊ะไปทางไหนได้ไหมน้องภูมิ เอ๊ะ
ข้างนอกได้ยินเสียงไดโนเสาร์
ใช่ตอนนี้ไดโนเสาร์หาเราไม่เจอแต่เราก็อาจจะออกไปไม่ได้เหมือนกัน เอ๊ะ
เฮ้ยถึงห้องว่างแล้ว
ข้างในมีไดโนเสาร์ฟักไข่ เห็นแล้วเหรอ เฮ้ย
พ่อลงออกไป
นะฮะตอนนี้น้องภูมิไม่กล้ามาให้พ่อนำมาก่อนโอ้ อ๋อมันมีไดโนเสาร์ตัวเล็ก อ๋อไดโนเสาร์เด็กมาเร็ว
เฮ้ยหนู ต้องลงไปหานี้ดิ
ไหน โอ้ย
นี่
ไปนี่เลยโอ้โหมันขยับได้มาเร็ว ตอนนี้นะครับ ออกมาสู่ป่าอีกครั้งนะครับหลังจากที่เข้าไปในเขาวงกตนะครับ